당시 피해자랑 똑같은 형태로 머리가 깨져 있는데요.
ภาพยนตร์แอคชั่นบล็อกบัสเตอร์เกาหลีที่สื่อบันเทิงโลกเทคำชมอย่างล้นหลาม ได้รับเลือกฉายใน Midnight Screening เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมและสื่อต่างประเทศต่อเนื่องนานกว่า สิบ นาที รวมถึงได้ฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตรอนโตครั้งที่ สี่สิบเก้า ภาพยนตร์ที่บัญญัตินิยามใหม่แห่งคำว่าแอคชั่นที่ไต่ระดับความมันให้ยิ่งกว่า การรวมตัว สามซุปเปอร์สตาร์ระดับ A-list ที่นาทีนี้ไม่มีอะไรจะหยุดกระแสความแรงของพวกเขาได้
이거 연쇄살인이야!
ฮวงจองมิน จอมถล่มบ็อกซ์ออฟฟิศ จองแฮอิน นักแสดงแม่เหล็กจอมกระชากเรตติ้ง และรยูซึงวาน ผู้กำกับสายฟาดรายได้ กวาดรางวัลจากผลงานของเขานับไม่ถ้วน ทั้ง Smuggler Escape from Mogadishu The Battleship Island ทุกเกมที่มันฆ่า ทิ้งปมปริศนาสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศ จะจับฆาตกรใจโฉด มันต้องโหดให้ยิ่งกว่า เดือดให้คลั่ง แอคชั่นให้โลกจำ ระห่ำให้ยิ่งกว่าสะใจ I The Executioner คู่เดือดนรกต้องกราบ ยี่สิบหก กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์